สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนลนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะฮะพวกเราก็ มารอ นะครับ FC นะฮะ ซึ่งท่านก็กำลังจะเดินทางมานะครับ นะ แต่ท่านนะฮะไม่ให้พวกเราถ่ายคลิปนะฮะ FC ให้พวกเรานะมารออยู่ที่หน้าบ้านลุงพล นะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเราลงไปเลยกันนะ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง โอ้ช่างตั้มก็ยังไม่ตื่นนอนบ่เนาะ นะพี่น้อง ก็ มารอนะทุกท่านนะรอ FC นะแม่
เฮ้ยพ่อเขารื้อหน่อยดูดิ
ท่านเป็นใคร ท่านไม่ให้บอกเนาะ
ไม่ให้บอกไม่ให้ถ่ายคลิป
แล้วก็ไม่ให้ถ่ายคลิปนะฮะ FC
ว่าเป็นใคร
นะ
มารอท่านหนึ่ง FC ท่านหนึ่ง นัดกันไว้ตรงนี้
เรามาจอดไว้ตรงนี้ดีไหม
ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นเนาะ นี่โอ้บ้าน นายช่างใหญ่นะฮะ FC ทุกท่านเนาะ โอ้ ด้านนี้นะฮะ โอ้เขารื้อแล้วเนาะ นะครับ ร้านกาแฟ กกอกนะฮะ รื้อพื้นรื้ออะไรออกหมดแล้วนะครับพี่น้อง ไปดูก่อน นะครับ โอ้ หรือเก็บไว้ด้านในเนาะ นี่ร้านกาแฟกกอกนะฮะ FC คิดถึงเนาะ ตอนแรกๆนะฮะ FC เนาะ ตอนแรกๆมันมีความสุขนะฮะ FC เนาะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> แต่ก็มันเป็นอดีตไปแล้วเนาะทุกท่านเนาะ นะโอ้สวนต้นตะขบของผม นะครับ โอ้ป่านี้ก็รกร้างหมดแล้วเนาะ ปะโต FC ต้นตะขบโต ไวมากเลยเนาะ ทุกท่านนี่ เป็นร่มเป็นเงาได้เลยนะฮะ FC <coughs> ซอยนี้ก็ FC น่าจะจำได้เนาะ <laughs> นี่ร้านค้าของผมนะ อยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง นี่ ร้านค้าด้านในเนาะ โอ้ เป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์เนาะ ตรงนี้ก็ร้านแม่คำใสนะครับ ตลาดน้อยก็ถัดจากร้านของผมไป ปัดโธ่ FC ทุกท่าน ลูกต้นตะขบนี่โต โตไวจริงๆ เนาะทุกท่านเนาะ ไม่น่าเชื่อเลย สมมุติถ้าย้อนไปได้เนาะ ไม่ได้ย้ายองค์ปู่นะ ร้านของผมนี่น่าจะ โอ้ มีที่นั่งได้สบายนะครับ แต่ก็ต้องได้ตัดเนาะทุกท่านเนาะ ต้องได้ตัดนะฮะ ตรงนี้นะ ตัดกิ่งตรงนี้ออกนะฮะ FC นะ มันจะมีร่มทั้งวันเลยนะฮะ ร้านค้าของผมนี่นะครับ นี่ตรงนี้เนาะ ว่าผมวางแผนนี่นะ ผมปลูกเนาะ สองต้นนะ ตรงนี้เป็นตรงกลางเนาะทุกท่านเนาะ นะ ตรงกลางตรงร้านค้านี่นะ FC มานะ จะได้มีที่นั่งเล่นเนาะทุกท่าน แล้วหันหน้าไปทางนี้นะครับ นี่ แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่เนาะ อยู่ตรงนี้นะฮะ เหมาะเจาะเลยนะครับทุกท่าน เฮ้ย ใครมา นึกว่ารถใคร แม่พีนะฮะ นี่ <laughs> นี่ โอ้ ต้นตะขบลุงก็เนาะ ก็เริ่มโตนะฮะ นี่นะฮะ บรรยากาศล่าสุดเนาะ โอ้ ช่วงนี้ โอ้ เงียบเหงาหมดเลยนะครับ เอา บ้านกกอกมันเงียบแบบนี้บ่ บ้านกกอกมันเงียบแบบนี้บ่ <laughs>
ไปว่ามันเงียบ
บ่
เฮ้ย เปิดเพลงก็กระทืบทืบทืบ
แม่นบ่ อยู่นี่คือเงียบแท้
โอ้ อันนี้เขาไปยอดน้ำกรดนี่นะ
อ๋อ เป็นยังไง
เปิดขึ้น นี่ก็ถึงทางถึงทางเลยแล้ว
สบายดี
โอ้สบายดี
อ๋อ
ช่างพงสวัสดีค่ะ
ครับผม
สบายดีอยู่ดีไม่แห้งจะเห่าก็ หายใครหายวัด
ว้าวเป็นไข้หวัดอีกนะฮะ
โอ้ มันเป็นธรรมดาค่ะไม่เป็นเชยแล้วตอนเนี้ย
แล้วครับ
นะคะก็ได้เจอแล้วนะคะ FC ที่นัดเนาะที่ หน้าบ้านลุงพลนะ ก็เป็น FC ที่ไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่
ถ่ายคลิป
ใช่
ให้ FC ได้ชมกันเนาะนะคะ ก็ พูดเลยแล้วกันนะเมื่อพ่อ
พูดอะไร
วันนี้นะ ท่านก็ได้มามอบ
ใช่
เงิน สำหรับโครงการผู้มอบโอกาส
ใช่
นะ
มอบกับมือเลย
มอบกับมือนะคะ
ใช่
มีแค่รูปมือให้ท่านได้ชมกันนะแต่เราก็ดีใจนะที่ท่านมาในวันนี้นะมีแค่รูปปกหน้ามือเป็นมือเท่านั้นนะคะที่มอบเงิน
ใช่ ใช่ ให้ FC เดาเอาแต่พวกเราก็ไม่สามารถพูดได้เนาะว่าเป็นใคร
ให้ FC เดาเอานะ นะคะ
เพราะว่าท่านสั่งห้ามไว้
ใช่ นะ
นะครับ
วันนี้ท่านมามอบเงินในโครงการผู้มอบโอกาสสำหรับคนไม่มีโอกาสนะผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากทางใต้ของเราเนาะ
ต้อง
คงไอพี่คนใต้ไม่ทิ้งกันนะมาด้วยตัวเองนี่พี่น้อง
<laughs> เอา ไหนว่าไม่พูดพูดเลยเริ่มบอก
<laughs> พูดเลยแล้วแต่ไม่ให้เห็นรูปแกมามอบเงินด้วยตัวเอง
ใช
เอามามอบเท่าไหร่วันนี้พ่อเป็นคนรับ
่ ไม่ได้นับ
ยังไม่ได้นับ <laughs> เอา พี่น้อง <laughs> ยังไม่ได้นับนะคลิปหน้านะคะเราจะนับให้ FC ได้ชมเนาะ
ใช่
นะคะวันนี้เราก็ดีใจนะพี่น้องนะดีใจนะได้กอดท่านนะได้พูดได้คุยนะก็ดีใจสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ พี่คนใต้ไม่ทิ้งกันนะที่ท่านแวะเวียนมาหาพวกเราเนาะท่านก็ยังถามไถ่ถึงโครงการนะก็เลยบอกท่านว่า นะช่วงนี้อยู่ในช่วง การสอบ
ต้อง
นะคะเข้ามหาลัยของน้องมาต่อยนะ เราก็ยังไม่ได้ทิ้งโครงการนะท่านก็ยังคงมอบเงินสำหรับโครงการนี้นะคะ พี่น้อง ก็ท่านก็จะมาเยี่ยมชมบ้านเรานะ
ใช่
แต่ก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปให้ FC ได้ชมคือเก่า
ต้องต้อง
นะ ก็ยังไงก็ขอกราบขออภัยด้วยนะคะ เข้าบ้านกันนี่ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ